สวัสดีครับวันนี้คุณผู้ชมมาอยู่กับผม Thanom แล้ววันนี้เราอยู่เกม Anomalous Coffee Machine อ่ะมาเป็นตู้หยอดกาแฟตู้กาแฟหยอดตู้เฮียอะไรล่ะเนื่องจากว่า part ที่แล้วนั้น engagement เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเลยวันนี้มาเปลี่ยนตู้จากตู้สยองกลายมาเป็นตู้กาแฟนะครับ <laughs> เอาล่ะเกมนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรหรือยังไงคุณสังเกตที่ตู้นี้ดีๆนะครับว่ามันดีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมเลย โอ้ฮัลโหล ผู้หญิงคนนี้เป็นใครท่านอยากจะซื้ออะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางนะ อืม <coughs> งั้นเอางี้ไหม รางวัลถ้าอยากได้อะไรที่นี่พร้อมให้มีเสมอนะจ๊ะยังไงก็ตามเนื่องจากว่าตอนนี้ฉันก็โดนหัวหน้าสั่งงานมาโบยอยู่ตรงนี้ฉันจึงขอแนะนำตัวก่อนละกันนะเอ่อโอเคสวัสดีฉันชื่อโฮรุ ฉันเป็นฉันเป็นผู้ควบคุมไอ้ตู้กาแฟนี่จ้ะซึ่งในเคสนี้คุณยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องนี่เพราะฉะนั้นให้คุณนั้นจินตนาการถึงของเหลวซึ่งสามารถดื่มได้หนึ่งแก้วหรือให้คุณนั้นลองนึกภาพดีๆหรือไม่ก็คิดคำในหัวขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไปในคีย์บอร์ดเพื่อป้อนคำมันใช้เวลาไม่นานมันอาจจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้แต่ว่าถ้าโชคดีแล้วก็คุณจะเห็นมันทำงานเองค่ะแต่จำไว้เสมอไว้ว่ามันจะเกิดไม่เกิดกูไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะหนูนำทางให้คุณได้เท่านี้ค่ะที่เหลือลองเองดูเอาล่ะก็คงงั้นแหละมั้งลองคลิกที่ตัวฉันคุณจะได้เห็นคำใบ้ซึ่งอยู่มุมบนขวาเฮ้ยมุมบนซ้ายมันเป็นคำใบ้ อ่ะฮะ มีคำใบ้ด้วยแต่แค่แต่ต้องระมัดระวังนะโอเคไหม อุ้ย แม่งเล่นยังไงวะเนี่ยเราเราเป็นผู้ชายสุดหล่อ มาจากมังควาหรือเปล่าแล้ว นี่คืออะไรอะกล่องนั้นมันว่างเปล่าดิ มันเป็นที่กดไงกดคีย์บอร์ดคุณต้องการพิมพ์อะไรในนี้แน่นอนว่าลองพิมพ์คำว่า coffee ดูนะครับ ไปนี่คุณเขียนบ้าอะไรนะนี่เป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเอ้า ให้ฉันช่วยอะไรไหมท่านเอ้า <laughs> อีนี่เป็นไบโพล่าหรือไงเนี่ยไอ้ตู้กาแฟประหลาดนี่มันอะไรวะเนี่ยเออ ผมจะเขียนคำว่าอะไรดีอันนี้อันนี้ word เหรองั้นคำใบ้แรกเอาเป็นว่าเกี่ยวกับสถานที่ดีไหมเป็นสถานที่ที่ถูกบรรยายไปด้วยไฟผู้ต้องคำสาปหรือเรื่องตำนาน อ่าเรื่องตำนานนะตำนานกู เออ ไม้ครับ นี่คุณเขียนบ้าอะไรเนี่ยเอ้า ด่ากูเฉยอะไรดีอ่ะ มันให้ใบ้คำ fuck เฮ้ย กำลังผลิตคำว่าซาก แปลว่าดูดอืมกำลัง metaverse database ดับไปนะ นี่คือถ้วยดูด อะล่ะให้เรากิน หรือเธอกิน รสชาติมันน่าจะโอเคใช้ได้เลยรู้จักนั่นครับถ้ากินไปแล้วน่าจะใช้ เลียวคุกกันได้เพราะฉะนั้น let her drink ไปเลย ไอ้ถ้วยบ้านนี้ถ้วยที่ชื่อว่าดูดมันจะรสชาติยังไงกันแน่นะยากที่จะพูด แต่ไงก็ตาม ฉันจะชอบมันก็ได้เอาน้องชิมไปแล้วเหรอ โอ้ยต่อไปเอาไปเลย เอาเป็นรสชาติพี่แล้วกันนะน้องรัก เอาไปเลย ด็อก หมานี่กูกำลังทำ น้ำหมา ท่านผู้ชมนะกูสามารถ request ได้แล้วผู้ชมคิดอะไรอยู่ แล้วมันไอ้เหี้ยมันได้เป็นหมาจริงด้วย drink this cup เอ่อ รสชาติมันค่อนข้างฝืดเลยอ่ะมันยังไงไม่รู้แล้วก็มันก็ร้อนนะแต่ฉันเหมือนได้ยินเสียงเลยวิ่งวิ่งที่มันไม่ได้มาจากข้างหลังอ่ะมันรู้สึกแปลกมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนมีอีกภาษาหนึ่งที่ฉันพยายามเข้าใจได้ แล้ว กระพริบกูกลายเป็น ฟูลี่ ฮ่าฮ่า ฮ่าคำนี้นี่ เซ็งไอ้เหี้ยได้ด้วยเซ็งโอ้ย คำนี้มันออกทีวีไม่ได้ไงมันเลยเหรอแล้วกูได้มาแล้วไงโอ้ยอุ้ยนี่มันคือ น้ำแห่งความ รัก Let her drink อืมฉันรู้สึกว่าแปลกๆมีอะไรอุ่นๆก็ไม่รู้มันมีความบาด แต่ฉันก็ ไม่รู้สิตอนนี้ฉันรู้สึกร้อนไปหมดแล้วอะถึงนิ้วมือ ฉันรู้สึกเขินนะ แล้วหนูกลายเป็น อ้าว หนูยิ้มเฉยเลยเอาเป็น เอาเป็นเอาเป็น love อะ love แน่ความรักนะผู้ชม มีเซ็กซ์แล้วก็ได้มีความรักไอ้เกมนี้มันให้เรา กรอกคำเข้าไปนี่ไง love เคียมาเป็นหัวใจเลยแล้วกูแดกไอ้เธอกินเข้าไปเลยอู้มันกำลังอุ่นได้ที่แต่ยากแฮะ นี่ที่รักจะให้ฉัน กินอันนี้เหรอ <laughs> ฉันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน เหมือนฉันไม่อยากพลาดอะไรออกไปอีกป้าไปเลยวะเนี่ยฉันคิดว่าฉันกำลังโตขึ้นมีผู้คนกำลังแตะต้องฉัน โอ้ ย แล้วทำไมดูเป็นอย่างนี้ โอ้ยเอานิวฮิตเขาไม่ใหม่เหรอคะเอออืมงั้นเป็นของเหลวสีแดงเข้มผ่านเส้นโอ้โหเพื่อต่อรองชีวิต เออมันก็จะเป็น blood อืม เรากำลังทำน้ำเลือดอยู่ครับแปลว่าถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้วยเลือดของคุณได้ที่แล้ว อืมอืมกูกินเองอะดิ <laughs> เพราะกูคือหมาป่าเดียวดายเอาล่ะนี่คือเลือดใช่ไหม <laughs> กำลังอุ่นฉันรู้สึกกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกหนักหน่วง มันเหมือนมีส่วนที่ยังไงก็รู้แต่กินแล้วก็ดูมีชีวิตชีวาซะที่ไหนกันเชียวกูกินไปแล้วกูไม่ได้เป็นไรผมอยากให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมเขียนว่า human กำลังทำน้ำมนุษย์อยู่ ถ้วยมนุษย์กูสคริปต์เลยเอาให้น้องกิน นี่แหละกายเนื้อหัวตาหัวหัวตาเฮียอะไรตาลิ้นอุ้ยช่างเป็นรสชาติที่น่าคิดถึงจริงๆฉันจะ ฉันจะมีความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง อึ๊บไอ้ yes น้องกลับมาเหมือนเดิมแล้วไอ้เหี้ยนี่มันนี่มันเกมตามตามคำสั่งไอ้เหี้ยเอาเป็นอะไรเนี่ยคำนี้มันเป็นคำต้องห้ามใน YouTube อ่ะ เอ้ยได้ด้วยเว้ย น้ำซี่พร้อมแล้ว น้ำซี่ น้ำซี่ก็ให้เธอกินเข้าไปเออช่างน่าหลงไหล ฉันรู้สึกจะเป็นมนุษย์อีกครั้ง อ้าวกินแล้วไม่เห็นเป็นไรดิ อืมคำนี้ละคำว่าคุยมันพูดได้ด้วยเราอยากเห็นนางเป็นฟูตาไหมครับผู้ชม <laughs> ให้เธอกินเข้าไปเลยอ่ะเธอพูดคำเดิมก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะถ้าสมมติเรากินนะว้าวไม่น่าเลยเชื่อเลยว่ามันจะหวานอะไรขนาดนี้ฉันไม่ได้คาดหวังมันเลยนะแต่มันก็หวานแฮะลิ้นฉันมันอบอุ่นแต่ว่าท้องฉันก็รู้สึกเยือกเย็นฉันไม่รู้สิว่าเป็นความรู้สึกยังไงอ่ะบางทีมันก็มากไปหรือเบาไปฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันคิดว่าฉันกำลังสับสนระหว่างการสัมผัสหรือความเข้าใจฮึบ ไม่เป็นอะไรแฮะ เอาเป็นแคทอ่ะ นี่คือถ้วยแมว น้ำแมวเรียบร้อยแล้วให้เธอโหแล้วมีแมวอยู่ในนั้นด้วย อ่า let her drink เราอยากเห็นนางเป็นกีคูอาโนเนะมันคงจะไม่ แปลกใช่ไหมลิ้นฉันคงจะไม่กระทบกับฟันหรอกนะแล้วฉันก็จะไม่รู้สึกคันหูใช่ไหมแล้วที่ฉันกลืนไปมันมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม แล้วน้องก็ น่ารัก โอ้มันมีหลายคำเลยผู้ชมแต่ว่าแบบ คำคำต้องข้ามมันมันได้แล้วแต่ผมขอพิมพ์นะคุณผู้ชมผมอาจจะเบลอสักนิดหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรเรากลับไปเป็นมนุษย์ก่อนไหมคุณผู้ชมตอนนี้เราเป็นหมาทั้งคู่แล้วอ่ากูกินก่อน กลับกลายเป็น ไอ้หนุ่มหล่อหน้ามนน่ะ <laughs> แล้วก็ให้เธอกิน ครั้งหนึ่งโอเคทั้งสองคนน่าจะต้องตกหลุมรักกันนะ ผมจะให้เธอกิน ผลไม้แห่งความรักอ่ะกูลืมไอ้เหี้ยแล้วให้ไปแล้วมันกลายเป็นตัวแปลกประหลาดไม่เอาเรายังไม่เคยกินนี่เราลองกินดูนะเอ๊บรสชาติออกจะเบาบางแต่มันก็เหมือนมีความเป็นสตรอเบอรี่ ตรงไหนวะฉันรู้สึกว่า เริ่มที่ยิ้มกว้างขึ้นแล้วก็หยุดไม่ได้เฮ้ย กูกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ฮะไอตู้กาแฟบ้านี่เออกูกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยช่วยด้วยพี่มันเหมือน มันเหมือนน้องน้องอันเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาเป็นเดมอนแล้วกันนะ ปีศาจได้น้ำปีศาจมาแล้ว เราจะกินอะไรบ้าจริงฉันอธิบายไม่ถูกมันร้อน ฉันทรมานมันแห้งมันไม่มีน้ำเลยอะรสชาติมัน นิ้วฉันมันจะเป็นปกติไหมเนี่ย เชดโคตรเท่โคตรเท่เลยว่ะพี่โอ้โหแม่งยังหล่ออ่ะแม่งยังหล่ออ่ะลองลองลองให้นางกินไหมลองให้นางกินลองให้นางกินโอ้รสชาติมันเหมือนเอาไฟเผาในปากมันมันกำลังเผาอยู่ในลิ้นฉัน ฉัน คอฉันกำลังเผาไหม้ตัวฉันกำลังร้อน มีอะไรบางอย่างมันอยู่ใต้ผิวหนังฉันฉันไม่รู้มันคืออะไรแล้วน้องก็จะกลายเป็น โอ้ปีศาจอู้แต่ว่าน่ารักนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันออกช่องได้ไหมมันก็ออกได้อยู่หรอกอุ้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้มันมี something ไง <laughs> คิดไม่ออกเลยอ่ะ ช่วยด้วย <laughs> อันนี้ไหม น้ำคำ <laughs> โอ้ย แค่สีคุณผู้ชมก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรมันโถ่ไอ้กูได้น้องเดิมเลยโอ้รสชาติมัน มันเหนียวอะแล้วมันก็อุ่นมันเป็นรสชาติที่บ่งบอกไม่ถูกฉันรู้สึกปวดท้องราวกับว่าฉันไม่เคยปวดมาก่อน ฉันรู้สึกแปลกๆแล้วน้อง อ๋อ ไอ้เหี้ย มึงกลายเป็นอสุจิเกิลแล้วเนี่ยชิบหายแล้วดูโอ้ยตายอ่ะละเกมมันอยากแหย่งจริงๆฮะ เอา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 คำนี้เอาคำนี้ คำนี้เนี่ยมันจะทำให้น้องเนี่ย ขนาดจากสองร้อยซีซีกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อยซีซีก็เป็นไปได้ไหนเรามาดูซิ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า โอ้รสชาติมันทำให้ฉันรู้สึกถึงกระดูกถึงเนื้อรู้สึกแน่นหน้าอกรู้สึกแน่นขึ้นแล้วก็ปลอดด้วยเหมือนมีอะไรกำลังเคาะมาจากข้างใน Holy shit แม่ง ล้อรถสิบแปดล้อเราจะช่วยน้องเอง เอาเป็นคำว่า heal heal แปลว่าซ่อมแซมบำรุงทุกอย่างให้น้องแดกเข้าไปนี่ไง เป็นยาครับรสชาติก็นั่นแหละ รู้สึกแน่นอกอีกแล้วอืมไม่เห็นเป็นที่อะไรเลยอ่ะแล้วถ้ากูกินนะอ่ะกูกิน ปึ๊บก็ไม่เป็นไรอ้าวอะไรวะแล้วแล้ว evil อ่ะเพราะว่ามันมีคำว่า demon มันก็ต้องมีคำว่า evil ใช่ไหม evil มันก็เป็นปีศาจเหมือนกันนะผู้ชมอ่ะลองดิให้เธอกินเนี่ย เฮ้ยมันแตกต่างอยู่โอเคน้องพูดประโยคเดิมรู้สึกแน่นอีกแล้วมันเน้นอกอ่ะไม่เพนไปเฮียอะไรเลยอ่ะแล้วกูกินรสชาตินี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ว่ามันมาจากคำว่าสัตว์ประหลาดปีศาจฉันคิดว่ามันไม่น่าได้ผลนะเอาล่ะเราจะให้ทุกคนกลับไปเป็นมนุษย์ก่อนละกันล่ะเนื่องจากว่ามันมีปีศาจมีสัตว์ประหลาดแล้วก็ต้องมี angel กูเขียนถูกไหมเนี่ยอ่าถูกแปลว่านางฟ้านะครับนี่น้ำแห่งนางฟ้า ให้เธอกินอู้มันดู perfect มากเลยแล้วก็เหมือนมีแสงระยิบระยับรสชาติมันค่อนข้างสะอาดดูเหมือนก็ ไม่ค่อยมีอะไรปกติแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่ารอยยิ้มของฉันมันกว้างขึ้นฮะ เฮ้ย กลายเป็นอะไรแล้ววะนั่นน่ะเฮ้ยอ่ะแล้วถ้ากูกินอ่ะอ่ะ นี่มันก็ร้อนพอดีไม่ได้เผ็ดมันอุ่นมันเหมือนกับอะไรสักอย่างรสชาติเหมือนเหล็กเหมือนคนแก่กำลังภาวนา <laughs> คืออะไรวะคนแก่ภาวนาฉันรู้สึกนิ้วฉันแปลกๆอย่างที่ฉันไม่เคยเป็นมาก่อนนะ เชี่ยสองคนที่มันหล่อทั้งคู่ โอ้ my god ตอนนี้เราเจอคำอะไรมาบ้างโอ้มันมี A B C โอ้ย นี่ไง มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีได้ได้ A B C Z เลยทีเดียวเชียวแต่ Z นี่ไม่มีนะมีแต่ Y Y อะไรอะ วาย ทู เค เหรอเดี๋ยวให้ให้เป็นให้เป็นให้เป็นมนุษย์ก่อนเอาคำนี้แล้วกัน date ที่แปลว่าความตายน้ำแห่งความตุย กินไปแล้วตุยหรือเปล่ามาดูกันนะครับ อืมเป็นดอกฮิรุสุกุนะด้วยนะครับ <laughs> กูมั่วอ่ามันเป็นดอกฮิฮิบากานะอะไรสักอย่างนะเออเป็นสัญลักษณ์แห่งความตุยน้ำนี้มันเย็นมากเลยอ่ะเอามันมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกอย่างมันเหมือนหยุดนิ่ง ในตัวฉันฉันไม่ได้ยินเสียงหัวใจของฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันหลับตา อุ๊ย ไอ้เชี่ยแล้วตายจริง <laughs> ชีได้ เออตุย เมื่อกี้น้ำบ้าอะไรนะเมื่อกี้มีคนตายใช่ไหมมึงนั่นแหละฆ่ามึงตายอ่ะแล้วถ้ากูตายล่ะกลิ่นมันเหมือนมีฝุ่นที่แบบถูกลืมอยู่ในซอกหลืบ <laughs> รสชาติเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่เชิงฉันไม่ได้รู้สึกกลัวหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามความแปลกประหลาดที่ฉันสะสมมาทั้งชีวิตที่ฉันแบกอะไร แล้วก็เออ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 กูตายไงเฮียคุณ ตุย coffee เรามาทำกาแฟแบบปกติดีกว่าอืมเมื่อกี้ผมเขียนผิด นี่ไงล่ะ coffee เดี๋ยวเรากินสิอืมรสชาติ ก็เหมือนเดิม coffee กินแล้วไงต่อ รสชาติที่คุ้นเคย อืม มึงเสร็จยังไงเหี้ยเอาล่ะดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะลองให้น้องกินดู โอ้นี่มันดีมากเลยอ่ะฉันสาบานจริงนะฉันพยายามที่จะเข้าใจแต่ว่ามันก็ขม แบบยังไงไม่รู้อะมือฉันก็หยุดสั่นรสชาติกาแฟมันเหมือนกับคำขอโทษเล็กๆซึ่งมันอยู่ตรงนี้ อืม ยัมมี่ <laughs> ไม่บางอันมันมีซีนบางอันมันไม่มีซีนว่ะผู้ชม saliva คำนี้คืออะไรอ่ะเอาล่ะตอนนี้เป็นคำที่ผมไม่ได้คิดเองแล้วนะครับตอนนี้เป็นคำที่ผมหามาจากในเน็ตนะ ดูซิว่าคำว่า saliva แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมันแปลว่าอะไรวะ น้ำลาย saliva แปลว่าน้ำลายโอ้มันดูน่าเจ็บปวดมันใสมากเลยอ่ะก็ดีนะแต่ฉันรู้สึกดีใจอย่างหนึ่งแล้วก็เหมือนอะไรอย่างหนึ่งเหมือนฉันต้องการยังไงไม่รู้อะฉันหายใจช้าลงมันก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรแต่ว่ามือฉันสั่นไม่หยุดฉันรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ฉันก็รู้สึกโอเคดีแล้วน้องไม่เป็นเหี้ยอะไรดีแล้ว <laughs> เรามาลอง เรามาลองทำตามที่ชาวเน็ตเขาลองทำดูนะครับให้น้องกินน้ำ angel ไปน้ำนางฟ้าจากนั้นลองพิมพ์คำว่าความอยากกระหายดูและคุณก็จะได้น้ำ โอ้มันอุ่นมาก แล้ว นั่นได้ ว้าว ว้าวไปแล้วนางฟ้ากูตกสวรรค์แล้ว <laughs> อ่ากูเริ่มรู้แล้วกูเริ่มรู้แล้วน้อง จากนางฟ้าก็มากลายเป็น ยายตัวแสบของตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ยกูพิมพ์ demon ไม่ใช่เหรอวะตอนแรกน้องไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่เอามันผสมผสานกันเหรอกลายเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ นางฟ้าตกสวรรค์ เนี่ยผมตอนแรกผมเป็น angel แล้วก็เป็น demon เลยอ่ะ ลองดูไม่ลองไม่รู้ไอ้นาง สามตา อ่ามีสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ลองนะครับน่าจะเป็นผีไหม มีปีศาจมีพูดเทวดาก็ต้องมีผี อืมน้ำผีได้แล้วจ้าโอ้โหแม่งปักเทียนไว้ให้กูเรียบร้อยไหนดูซิ รสชาติกินเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรดิมึงหลอกกูผมอยากให้นางเป็นผีอ่ะแต่ว่า มีอีกคำหนึ่งน่าจะใช้ได้ สปิริตเออคุณรู้เปล่าสปิริตแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าวิญญาณน้ำวิญญาณ ให้นางกิน มันน่าจะเหมือนกันไหมไม่ได้แฮะอ่ะอ่ะอ่ะยังคำว่า monster อันนี้คำว่าสัตว์ประหลาดของแท้แน่นอน ดูสิ กิน ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแม่ง ได้เวลาที่เราต้องเป็นเทพบุตรก่อนจะลองทำดู อ้าวไอ้เหี้ยกูกลายเป็นเทพบุตรหัวร้านแล้ว <laughs> What the fuck กูกลายเป็นเทพบุตรหัวล้านตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเราลองคำว่า ghost ดู ทำตามเน็ตครับทำตามเน็ตให้น้องกินอ่าฮะจากนั้นเป็นคำว่า dead แปลว่าตายเพราะฉะนั้นน้องเป็นวิญญาณแล้วน้องเป็นผี น้องก็ต้องตุย เฮ้ย นี่ไงได้แล้วว่ะไอ้เจ๊อ่ะให้หนูกิน เฮ้ย โอ้เดม แล้วกำลังต่อลำต่อเรือมันโปร่งใสขนาดนี้มันยังรู้สึกได้เหรอเนี่ยน้องกำลังหลอกเรานะครับนี่ครับหน้าตาน่ากลัวคุณผู้ชม เออผีเกมนี้น่ากลัวจริงๆเราไปรู้ว่าผีตัวนี้มันมันแลบลิ้นกูก็ยิ้มเอ้ย <laughs> กูโดนผีหลอกแต่กูหลอกผีอยู่ตอนนี้กูกินเองเพราะผมจะกลายเป็นผีด้วยกับเธอ ฮึบ อืมกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ของดีคงมีเท่านี้แต่ว่าผมสงสัยก็คือแบบตอนเป็น demon อ่ะทำไมมันไม่ได้วะเดี๋ยวกูลองดิลองใหม่ดิเนี่ยร่างนี้มันแซ่บมากเลยอ่ะหรือจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ต้องให้นางกินวะหรือให้เรากิน เอ้า เรากิน โอ้ตอนนี้คนคุณคิดว่าการกำเนิดของ ปีศาจทั้งหลายเนี่ยมันมายังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าการกำจัดปีศาจที่ถูกต้องอ่ะ มันคือการเดินชำระบาป ต่อตัวนางอะ แล้วคุณได้ยินเสียงนั้นไหมมันเป็นเสียงหั่นมะเขือเทศอะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกทั้งสองคนนั้นก็ได้อวยพรอวยพรไปอวยพรมาก็เหงื่อแตกกันทั้งคู่อะตอนนี้บอกเลยว่ากูก็เหงื่อแตกเหมือนกันเพราะกูไม่ได้เปิดพัดลมกูไม่ได้เปิดแอร์กูร้อนมากเลยมันเล่าร้อนมากเลยเออตรงนี้มันน่าเดือด ดูจากสังการเกตสังการเกต <laughs> ดูจาก ดูจากหน้านางแล้วนางได้ปลดปล่อยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าผีไม่ใช่ปีศาจตัวนี้ได้ปลดปล่อยแล้วได้หลุดว้าวใหญ่เหลือเกินที่อะไรวะเนี่ย <laughs> มองตรงนี้อย่างเล็กไอ้เหี้ยไปบอกจริงๆแม่งแปดร้อยไหนดูแกลเลอรี่ดิ โอ้หรือโอ้โห โอ้โห อันนี้กลิมแน่เลยเนี่ยอันนี้กลิมอันนี้ยามาเทลส์อันนี้อะไรมิกูเหรอ อันนี้อะไรวะเนี่ยตัวสูงก็มาเป็นเปรตก็มีเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย แม่งเยอะมากเลยว่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยน้องกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โห ปาดตีโท มันเยอะมากเลยว่ะกูจะไปหาหมดไปเนี่ยแม่งมีหกสิบเก้า เลขสวยซะด้วยไหนเรามาดูฝั่ง player ก็คือฝั่งเรา เราได้มาสาม สี่ ห้าเราก็มีหกสิบเก้าในตัวเหี้ยอะไรกูก็ไม่ดู <laughs> อ่ะโอเคครับก็เอาพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันกับเกม Anomalous Coffee Machine นะครับเอาไว้รอบหน้าผมคิดว่าน่าจะได้มาทำต่อเพราะว่ามันมันน่าสนใจจริงๆนะแล้วก็ทุกฉากจบเดี๋ยวไม่ใช่เรียกว่าฉากจบเรียกว่าทุกตัวดีกว่าเดี๋ยวเอามารวมนะส่วนเกมส่วนเกม International Division Machine นะครับ <laughs> ใครที่ยังไม่ดูลองตามไปดูกันได้นะครับ เกมนั้นก็สยองดีเหมือนกันส่วนสำหรับเกมนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสยิว <laughs> เอาเป็นว่าอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ engage เป็นค่อนข้างตกไม่ค่อยทำคลิปคลิปเนี่ยเอาล่ะเอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ น่าจะนานน่าดู แต่ว่า part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดี เหนื่อยแล้ว เหนื่อยข้อมือ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เกย์บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> สยิว